สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคน ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมทางช่องป้าเม้าเด้อ กินข้าวสามัคคีเด้อพี่น้องเด้อพาข้าวใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อพาข้าวก็ได้ ขอโทษ <coughs> ขอบใจเจ้าภาพเด้อเฮียติ่งเฮียติ่ง เฮียติ่งเจหลัง เลี้ยงเขาเลี้ยงปลา <laughs> เออดิวดิว ดิว ดิวเลี้ยวมาเลี้ยวมา
เออเอามาเลยเด้นะ
ปู้นักเลงขนาดเลย ลูกไผน้อ
อ้าวคุณโอ้
ยังไง
มาขวดแดงเห็นต้นนั่นแหละขอสิเสียใจ
ขวดแดง
เบิดการเบิดงานค่ะ เป็นหยัง ขวดน้ำโอ้ย
ขวดน้ำเพิ่น
ลงไว้บางทีนี่ไปหาซื้อทั่วอาณาจักรก็บ่มี
เอามามาพี่น้องมา
มันเก็บน้ำได้เก้ามื้อเลยน้ำแข็ง
เอามาใส่เฮ้ย เอื้อยหาซื้อบ่มีไปหมกนะ
โอ้ยจัง ไปหรอกบ่มีบ่มี
คือเขาคือบ่เฮ็ดมา
บ่มี
มีแต่เก็บน้ำเย็นเก็บน้ำร้อนบ่มี
แพงได้นี่นะเป็นพัน
1,200
เออบ่มีเลยเฮา
บ่มีเอาลงไปรอบล่าสุดที่วางไปหามีนี่อยากได้อีกขวดหนึ่งนี่ จะถ่ายรูปนี่ให้ FC เบิ่งโลดอยากได้รูปนี่ยี่ห้อนี่
ไปไปเขา
อืม
ถ่ายรูปไปถ่ายไหม ไปหานี่ มันอยู่เซ็นทรัลบ่
พี่น้องอยากได้ขวด อยากได้ขวดอันเก็บน้ำร้อนยี่ห้อนี่
นี่ คือบ่เห็น
ไปห่างอยู่มันหักบ่เห็น
บ่ได้มีหางทั่วไป นั่นมันแม่มันเลยมันบ่ค่ะ คือบ่แจ้งแท้เลย
มันบ่แจ้ง
เจ้ากดอยู่บ่กี้จะเบิ่ง
กด
อันนี้กดใหม่บ่
กดถ่ายกล้องเอาบังได้เขากินเขากิน
มาขี้กัน
โอ้ยลูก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  อย่าเตะขากล้องป้าได้ลูกกล้องป้าปีนได้ลูก
เฮ็ดเวียกเฮาก็สามัคคีกันยามกินเฮาก็สามัคคีกันนะพี่น้องอีหยังก็สามัคคี
กินแล้วแล้วก็สิเตรียมแยกย้ายเดินทาง
มันจางบ่แจ๋ว มันจาง
เอาลูกคิดไปให้จ้ะ
ไปเฮ็ดงานแล้ว จานคิดกับ
มีลูกมีเมียเนาะ คันเว้าอยู่เว้ายากเนาะก็จะให้ลูกคิดกับป้าเม้าจีบกันคือสิม่วน
ป้าเธอ อยากให้มาเป็นคู่จิ้นกันอีกบ่
ไม่แน่อาจจะลืมใครบางคนก็เป็นได้นะ
เพิ่นสิไปเกาหลีแหละได้ ยังรออยู่นี่นะ จันคิดนะ รอเอิ้นโตอยู่สิไปทำงานเกาหลี ก็เลยไปทำงานอยู่ปากซองนี่ถ่าก่อน อย่าเปิดดังลูก สิง
นอนอยู่ปันผู้ได้สนใจ
พาขึ้นห่างอีก
มือเต่ามือโฮม ที่แยกง่าย สายสวย หลังจากแล้วงาน บุญแม่ใหญ่เนาะลูกหลาน มากินข้าวสามัคคี
นั่งยางแบบหมกดิ
เพิ่นดู เอื้อยน้อง
เฮ้ยนั่งนี่นี่
พุ่นเข้าผู้อ่ะ
เหี่ยวกระต่ายที่ชมพู่มาเปิดตุ้มให้เราเนี่ย
ไปหมักตุ้มจักใบ
ใบหนึ่งสองใบก็ได้ อยู่พี่เอ้ยอยู่พี่ใส่ด้วยเอาเด็ก
ไปหน้ามาส่งหมักถั่ว
ในพี่ มากินข้าวด้วย
เบิ่งก็เบิ่งถือข้าวกล้องป้าได้ลูก ได้ปะหน้าน่ะเขาเผาทั้งขั้วบ่ ป่วยมักตุ้มป่วยมักตุ้ม
ยังบ่พาเห็นว่าเขามุนเนาะ แล้วมันเยอะไปเรื่อยแหละ
น้อย
แล้วตูดแล้วยับ
แล้วก็นั่งเบิ่งอยู่บ้านนี่มันสนใจบ่
ป้านี่เขา
ยับเข้ามา
ถ้าเขามุนนี่เขา บ่มักกัน เพราะว่ามุนเขามองเข้าขาเขาดึงไว้เลย
ดึงบ่อยู่เลย โอ้ย
เดือดไทยร้านเนาะ อ๋อใช่เนาะ
หมุนเลยนะกันนึง มัน ครับพี่
ตาม
ครับ
เงินไหนเอื้อย ตรงนี้เราอะเอาน้ำเศร้าพันโคตรห้าว
อันนี้ อันนี้ก็ตายเลยก่อนยืมก่อน
ร้อน
เอาอีแดงเอามึงเอาสวย
นี่
นั่นบ่
เอ้ยมากินข้าวไหมเอ้ย ข้าวไว้นางนี่นะข้าวมาพี่นาง
เอามากินน้ำกันนี่มา กินข้าวสามัคคี
มา
ขอบใจไรนะเอื้อยบ่ได้กินดอก
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอบใจ
ใจหลายเอา อ้ายอย่าดื้อแล้วที่ไป
ได้ได้ กินเส้นเลยเสมอกันไปเลยพี่ ครับครับ
เอาขอบกล่องได้เนาะบัด
เด่นเฮ้ย
เอาขอบคุณรู้
เอากล่องไปแค่ทั้งไทยอีกบ่ทั้งเก่าเลย
ร่าง
ทั้งหลังเนาะ
กระดองเนาะ
เดี๋ยวเจ๊
เอาไปยับไปนะเอา
นี่ก็ได้
คนเบียดกัน
เออมาพี่นะเดี๋ยวมาพี่
มีแต่ตอน
โอเคนั่นแหละ
มาคงร้านพี่
ไป แม่ครบหมดแล้วว่า แม่ไหน
มีอะไรมีเพื่อนโผล่มาแล้วนี่ ชอบพี่แหละ
ยังไงเฮ้ย
เฮ็ดบ่ จ้าจ้าเลย
จานยัง
อุ้ยเฮ้ยเต็มเต็มเฮ้ยโอ้ขอโทษขออภัยค่ะ เอาจะบวกให้เลย
จัดบ่วงจัดอย่างให้ที่รักไปเด้อ
กินคนเราแล้วคนจัดแกงเนาะ คนของใจ คนอื่นมีได้สิไปถอคนของใจ
ต้องไปนั่งข้างๆมันยังแซ่บไปไป
เสียแล้วเฮ้ย
เอาเรียกนั่ง
เจ้าเห็ดแล้วแล้วก็สิเสิร์ฟให้เจ้าเด้อที่รัก อันนี้มีแต่ฝาอยากให้ที่รักขอเด้อ
เอาว่าหวานได้สู้ผู้ชา
ด่าลุงอยู่เบิดคืนเบิดอีสาน
โบแมนมีแต่เจ้าสามยังมีอีกคนนึงอีกไหม
นะ
เอากระปานวลนี่แหละมีใคร
โอ้ยอยู่นี่
ยิ้มแล้วก็มียิ้มอยู่ได้ โอ้ยบางทีว่า
นี่บ่าติงด่าลุงอยู่เบิดคืน หาเลยหาเลย
ไป
เฮ้ยน้องเชย
หาเสี่ยวหาเพื่อนเอ้ย
เห็นบ่ได้ก็เฉียวเนาะผ่าได้แล้วก็งัดออกมา
หอมแก้มอยู่กลางเวทีบ่
แล้วแต่สิเป็นแล้วเนาะ มันเขา
หอมอยู่ห้องอื่นก็บ่หอมได้ มันมีเมียแต่เพิ่นโอ้ย
นั่นแหละจะว่าเสี่ยวน้องเคยหรอกพี่หามเลยพี่หามเลย
ไม่นะไอ้บอยหอมก็หอมแล้วเขาหมูอย่างไรหอมหมูให้ติดตลอดหอมไป
เอาเลย
มาหอมเอาเงินแดงน่ะนะ
อะไร เออ หอมมาได้โหดแจ้ง
ว่า
ว่ามีช้าบ่ดอกทั้งติดห้อย
หอมมาได้โหดเจ๊งบ่เว้ย
ฮะ
หอมมาได้โหดเจ๊ง
เออป้อนให้ผู้ละ
ครบโลดเนาะครบโลดจะเป็นมวนเป็นมั่นเนาะ ลูกดาวโอ้ยจะเป็นมันมวนสมมันตั้งใจมา
ที่แท้ ที่แท้เขาก็หอมเมียเขาตัวกระทืนเอาตัว
อยากหอมคือเขาบ่จ้าเผ็ดน้ำบ่ได้เสียแต่เงินเนาะ
เสียเงิน
อันหอมแก้มก็ยังว่าหอมแก้มอันจับไม้เนาะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจักสิร้องได้บ่ร้องได้ให้ละติบ
เงินแล้วบ่
มามามา
มาทางพี่เฮ้ยนางขนาดเขาต้องทำมา
อย่าไปอยู่
โอ้ยได้แล้ว
ระวังว่า
เอาอยู่กับไหน
ข้างข้างเลยเอาอยู่ดำเดียวข้างออกเลย
ฮะอันนี้ปวดแท้
แม่แท้ว่าไปแหละ ไว้แท้
ไอ้นั่งอิ่มแล้ว
จักไปใส่ละ
เกี่ยวจางมัน
กินกันเห็น
จางน้ำจิ้มเออน้ำปลา นั่งนั่งที่ข้าลูก จางมันเผ็ด
มันหวานเปรี้ยวมันปกติมันทำกันหวานไป
กินอะไรวะ
กินปลาหน่อยดิ
จุกอะไรลูก
จุกแล้วจนเปื่อย
นี่ไงนี่
จำจุกปลา
เนี่ยมันบ่ เฮ้ยเอาที่มันสดมาเนี่ยถึงบ้านแม่เขาเปล่าเขานะแต่ว่าเดี๋ยวว่า
เออ
เอาป่วยแล้ว
เฮ้ยคุณทำเลยมาแกงมาออกขึ้นนี่เนาะ
เพื่อนเนี่ยนะถึงแล้วนะยันคอ
บ้านหนูยังถือเลย5 โมง 6 โมง 7 โมง
เออหาคน
มือก็ของหันก็ปลาแกงเด็ก
เรียกเล่า บอกเล่าเนาะ
เอาแบบนี้
คน
อย่างแรกอย่างนี้
ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นตะกิน
ว่าก็คิดแต่คิดแล้วเนาะแซ่บเลย
3-2-0เลย 3-2
ก็จะคือพันกี่สามโต เอาไปขุดเสาทุ่งนี่แม่ใหญ่
มันไม่ใช่อย่าง32
วัดเอาแล้วมาตีเป็นเลขโอ้ยว่ากูสิได้เงิน
มีแนวอยู่
ขุดลงไปแล้วก็แทกแล้วก็มาตีเป็นเลขว่า ถือสามโตพันกีบ ไม่ถึงเลย บอกว่า
ดวงดีนะใช่ไหม เอาไปถวายพระ
ผู้เขาสิได้เงิน
เอาไปถวายพระแน่เดี๋ยวเอาไปให้แม่แน่พะ
คืออะไรน่ะ
ตื่น เรียน
คลิปนี้ก็จะพาเบิ่งผสมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อยาวๆแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าเม้าในการเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปขอบคุณหลายๆขออวยชัยให้พรทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง
บ๊ายบาย
อาชีพการงานร่ำรื่นราบรื่นเจริญรุ่งเรืองพบกันคลิปหน้าโชคดี
เบียด
ได้กินหลาย